นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป นอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเรา และผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะคะจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆ ส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเรา และชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้ และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอดมินเข้านอน
<laughs> ควบเลยแต่ว่า
ควบเลย
เดี๋ยวนี้เราทำการเขาเรียกว่าเป็นการ collab กันแล้ว
Collab
บางคลิปก็จะอยู่ช่องพี่แฮมบางคลิปก็จะอยู่ช่องคิม
ขนาดนั้นเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้
เอาเป็นว่าคลิปนี้ช่องคิม
มาพอดี
เอามาพอดี แล้วช่องคิมยังไม่ได้ react ด้วย
ใช
ก็เลยชวนมา react ดีกว่านะครับผมกับ
่
Forever You นะเพราะรักนำทางของอารอนนิว
สตูดิโอ
สิวัตนิวสิวัตของเราสตูดิโอบิสบี
คือได้ดูไอตัวแรกมาแล้ว
ที่เป็นตัวแรกตัว
ที่ แนะนำตัวละครใช่ไหม
นั้นตัวละคร อันนี้เขาบอกเป็น trailer เต็ม
อ๋อมันก็คือเราจะได้เห็นเนื้อเรื่องว่าใครทำอะไรยังไงเนาะ
ใช่ พี่คิดว่าไม่น่าจะมันต่างจากเดิมหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวเดิมมันก็เหมือนเป็น trailer แล้วนะ trailer
นี่ว่าน่าจะเป็นแบบว่า เล่าของแต่ละคนว่าเนื้อตัว
โทรหานิวเลยไหม
เนี่ย เราดูก่อนไหม4 นาทีเพิ่งปล่อยมา
นี่มาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับผมกับ Forever เพราะรักนำทางไปเลย
ค่ะ
มึงถ้าสมมติมึงมีคนที่มึงเกลียดหน้ามากๆอะแล้วมึงไม่อยากเจอหน้าเลยอะมึงทำไงวะ พี่ครับพี่ครับพี่ครับพอดีพี่พิมพ์ให้มาปลุกอะครับ
มึงก็อย่าไปเจอดิ
เออก็จริง
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะดิ
จริงถูกต้อง
คือถ้าบางทีมึงบังเอิญเจออย่างเงี้ย
ทำไมต้องเกลียดหน้าไม่เข้าใจ
ขอโทษนะครับพอดีพี่พิมพ์
โอ้โห
ไม่อยากเกลียดหน้าเลยอ่ะเกลียดหน้าไม่ลง
จริงน่ารัก น่ารักจะตาย แต่เขาไปถ่ายที่เชียงใหม่เลยนะคะ
ใช่งานภาพทรงภาพสวยมา
อุ้ยรถ
ถ่ายสวยจังครับ
เฮ้ย
อุ้ย
อย่าดูดิ
อุ้ย
เป็นตากล้องให้พี่หน่อยสิ
ไม่เอาครับ เรื่องเมม
เออ
แล้วมึงเกลียดพี่เขาทำไมวะ
เขินจังอ่ะผู้ชายตามจีบอ่ะ
ให้พี่ช่วยไหมครับเป็นไกด์ให้นะเดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับ
อาม
รู้จักกันมาก่อนเหรอ
ไม่คิดว่าจะเจอกันอีกนี่หว่า
โอ้ยตายเจอปอนลุมนี้
ตายนะ
แต่เกลียด
ตาย
ไปไหว้พระที่กา
ก็มีหลายรูปแบบนะเว้ยเกลียดเพราะอยู่ดีๆไม่ชอบหน้า
อุ้ย
หรือว่ามึงเคยทำไม่ดีใส่
พี่แซมมี่เพียงฟีเวอร์
เออ
มาเป็นตากล้องให้พี่จนได้นะครับ
โอ้
อ่า
หรือว่า เกลียดเพราะว่าเคยรักอะ
อ้าว
พี่รักเตอร์นะครับ
แล้วยังไงเรื่องของมึงอะหืม
โอ้คูเมืองเลยเมื่อกี้
อ่ะมา
อะไรเรื่องของกูนะ
แม็กเซลฟี่
อ่า
นอต ช่วงนี้จะมีดวงเรื่องเงินนะ
ว้าย
วายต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 าย
จะรวย กูจะถูกหวยแล้วป่าจะซื้อหวยกูจะไปซื้อ
ป่าจะเลี้ยงแล้ว
พ่อหมอหน้าตาน่ารักจัง
หวย
ไว้ไว้อุ้ยแตกอ๋อเลยเป็นหนี้
โอ้ย
โอ้ย โอ้กี่แสนวะเนี่ย
ค่าเสียหายไง
390,000
แค่จ่ายมาก็พอ
จ่าย
เอ้ย
มึงต้องจ่ายหมดนั่นเลย
ผมจะเอาปัญญาไหนมาจ่ายพี่ค่าหอก็ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลยอินเตอร์
อุ้ยแต่เป็นเรื่องที่เขาแบบว่า
พี่โจฮันนี่เขาเป็นคนยังไงวะ
อยู่ด้วยกันหมด
อยู่ด้วยกันหมด
สนใจ
สี่
เลยเนาะ
พี่เขาเหรอ
เรื่องสี่คู่
เขาเป็นเจ้าหนี้กู กูต้องรู้ข้อมูลเขาไว้หน่อยปะ
มีแม็กซ์หล่ออ่ะเรื่องเนี้ย
เท่าที่กูเห็นนะพี่เขาก็เป็นคนเงียบๆว่ะแต่ก็คุยด้วยได้
เออ
ที่ว่าให้ผมทำทุกอย่างที่บอกแบบไหนอะครับ
ไม่ใช่อะไรที่เกินความสามารถมึงหรอก
เอาเป็นว่า
เอาตัวเข้าแลก
ถ้าผมทำตามที่บอกอะ
อุ้ย
พี่ต้องยกเลิกดอกเบี้ยให้ผม
เย่บะคือแบบหน้าโดนโชกต่อย
แล้วมึงกับพี่โจฮันน่ะเป็นไง
โจ
เขาเป็นไง
โจ
ฮาน
นะ
ฮันโจฮัน
ขึ้นรถ
พี่จะพาผมไปไหนอะ
ยังมีแฟนรวยจังเลยว้ายเขาเป็นนิมมานกันค่ะคุณพี่
นี่
สรุปยังไงเนี่ย
เรื่อง
ว้าย
เป็นแฟนกันจริงปะเนี่ย
อยาก
ช่วงนี้มึงแปลกๆ
อย่าโอ้ยมาแล้ว
เหมือนคนกำลังมีความรักเลยเนาะ
เงิน แต่เงินคือนักว่ายน้ำใช่ไหม
เตอร์ชอบพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่
เล่นมาถามกันตรงๆแบบนี้ใครจะกล้าตอบกับเรา
อืม
ก็คนที่เราชอบชอบเราเหมือนกัน
หวานมากเลยคู่เนี้ย
เป็นใครก็ต้องอยากรู้ทั้งนั้นแหละ ถ้าเป็นตากล้องคนนี้
มาแล้ว
ยังไงก็ได้หมดแหละครับ
ฉันรักบีเวอร์อ่ะ
บีเวอร์ก็หล่อ
อ๋อแต่เนื้อเรื่องหลักคือสองคู่เหรอ
ใช่ครับ
บ๊ายบายครับ
คิดถึงพี่ไม่ใช่เหรอ
พี่บอยใช่ไหม
คิดถึงมากๆเลย
อุ้ย
ใครว่าขำๆ
โอ้ยคนมาทางวาบีเลยนะ
โอ้
นี่
โปปอนโป ปอนโปเลย
เขาเดินยาวอยู่นะเพราะอีพีที่ ไอ้ตัวอย่างที่เราก็เดิน อ้าว โตตามโตเต สวัสดี
อะไรของมึงเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหรอไม่รู้หรอไม่รู้ไม่รู้
มีอะไรหรอ ทำไงดีวะ
คามิโอนะคะ
ไม่เห็นน้องร้องไห้อะ
Forever you เพราะรักนำทาง
แต่ฉันว่าเรื่องนี้ดูง่าย
เธอยังมาอยู่เนาะเธอยังมา
เจอกันค่ะ
อ่ะ
แล้ววันแรก3 ตุลา
3 ตุลาคม
แต่ว่าเขา
พฤหัส WeTV
แต่ว่าเขาจัด EP 1ดูก่อนเธอได้ไปดูกับเขาไหมเนี่ย
ใช่26ปะใช่ไหม
ใช่ไหม
26พฤศจิกันยายนโอเคอ่ะ
ก็ไปดูกันได้น่าสนใจนะฉันว่าเรื่องเนี้ยดูง่ายเลย
เขาบอกว่าจริงๆถ้าคนอ่านนิยายบอกว่ามันแอบดราม่าอยู่
พี่แอมเคยอ่านไหมเรื่องเนี้ย
พี่ไม่เคยอ่านนิยายแต่บอกว่ามีคน spoil ว่ามันมีบาง part ที่ดราม่า
part 1
ใช่ใช่เพราะว่า part 2คืออีก2คู่ไง
อ๋อ
คือ part 1เนี่ยเขาจะโฟกัสแค่คู่หนึ่งก่อนแล้วอีกคู่หนึ่งอ่ะเขาจะค่อยไปถ่ายทีหลังแล้วไปฉายปีหน้า
อ๋อหรอ
ใช่ก็คือเขา on ไอ้นี่ไปก่อนจนจบแล้วค่อยคู่ part 2ค่อยมา
เอาจริงก็คือถ้ารักเรื่องนี้ไปแล้วก็คือก็ยังมีอะไรให้รอ
ประมาณนั้นมันจริงๆคู่นี้มัน4ทิศไงใช่ป่ะมันเป็น north ใช่ป่ะแล้วก็ชื่ออะไรวะ มันมีเหนือใต้ออกตกอ่ะ ครูฮาชื่ออีสเตอร์ใช่ไหมตะวันออกแล้วก็กับฮิวฮิวก็คือน้อง
บาส
ไม่น้อง
คิวน้องปอน
จะพูดชื่อจริงกันตลอดเลยพอหน
<laughs>
น้องปอนน้องปอนแล้วก็อีกคนหนึ่งโจฮันโจฮันก็คือน้องแม็กซ์ใช่ไหม
แม็กเซฟี่
คู่กับตัวของนอตทิศเหนือเขาจะมีไต้ฝุ่นอย่างนี้ด้วยมันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมาชื่อเป็นทิศทิศกันอะไรอย่างเงี้ย
คือรอดูเลย
ก็เนี่ยทำสี่คู่แต่คิดว่าสองคู่นี้น่าจะมาแจมแจมเฉยๆแต่สองคู่หลักคือเรื่องนี้คนหนึงก็เป็นแบบ พ่อรวยมาเปย์อีกคนนึงก็ลุกตามจีบ
ว่า
ชอบคู่ไหนชอบแบบไหนชอบแบบผู้ชายรวยๆเปย์ๆเอาเงินฟาดหรือว่าชอบแบบว่าตามจีบแบบว่าน้อง
ฉันว่าฉันชอบตามจีบ
น่ารักเนาะ
แล้วมันเข้ากับแบบเด็กนิเทศอะไรเงี้ยไปถ่ายรูปให้รุ่นพี่
แล้วมันแบบว่าแบบน่ารักแล้วความรู้สึกคือมันเหมือนเขาเกลียดเพราะว่าเขาเคยไปชอบป่ะไม่แน่ใจแล้วฮิวเหมือนแต่ไม่ปฏิเสธมั้งแล้วตอนนี้ฮิวมาตามจีบแทน
อีกคนก็ไปเมาทำของเขาพัง
ได้ไหมครับผมขอรูปหน่อยได้ไหมครับผมเดินนำเที่ยวให้ได้นะครับโอ้ย
ไกด์
เกาหัว
ไกด์ดีจัง
แต่เหมือนก็ถ่ายมอชอหมดเลยปะ
เหนือ
ม่วง
โอ้แล้วก็มีทั้งวัดมีทั้งซีนอะไรเต็มไปหมดเลย
กับใช้ซีนเชียงใหม่ไปเลยอะไรเงี้ย
น่าสนใจ
ลูกคุณหนูเชียงใหม่ โจโจฮันดูรวยเกิน อ่ะ
uncut ดู WeTV นะคะ
ใช่ WeTV สามทุ่มครึ่ง WeTV เขาจะมีไม่รู้ว่ามี VIP ให้ดูก่อนมั้ยนะ ปกติ VTV ชอบ VIP ดูก่อน
ชอบเบียชอบ2 EP ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่หนูว่าน่าจะ EP เดียว
แต่เรื่องนี้เข้าใจว่าก็คือยาวพอกับอินนั่นเลยอะ
ใส่รหัสเทวดา
เออใช่
feel นั้น
feel นั้นสายเทวดาแล้วก็30ตอนมั้งคู่ละ 10 อันนี้ก็คู่ละ9 ไป
เหมือนกัน แล้วใส่รหัสพี่นิวก็ทำปะ
ใช่
ใช่
แต่ไม่แต่นิวเขาบอกเขาไม่กำกับอันนี้เขาเป็นทีมเขาแต่เขาช่วยดูไม่ใช่เขาก็ไม่กำกับเพราะเขาไม่กำกับตัวสายรหัสอยู่
อ่า อืม ใส่รหัส
แล้วดูแต่ละเรื่องของเขาคือ
ฮะ
ดูกันทั้งปี
จะ happy เลยแต่ว่าเรื่องนี้น่าจะไม่เศร้าไม่เศร้ามากเพราะว่าตัวอย่าง mood happy
เอาตัวอย่าง mood happy ไม่รู้
หรือว่ายังไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไว้ใจไม่ได้เลยนะ
ไม่แต่เขาพูดว่าเลยนะวาบีจะเลิกเศร้าแล้วอ่ะรอดูรอดูว่าวาบีจะเลิกเศร้าแล้วนะฮะโอเคอ่ะรอดูโปรเจกต์นี้ครับ
โอเคโอเค
fourever you เพราะรักนำทาง part 1 นะครับผมก็
ค่ะ
แม่แม่น้องบาสแม่แม่น้องคูฮาร์ดมาเชิญได้นะครับผมเรื่องนี้พี่แฮมเรียน่าจะ
เออ
react แน่นอนไม่น่าจะพลาดนะฮะขอติดต่อ
เนาะ
WeTV ไปก่อนว่ายังไง
ได้
โอเคอ่ะแต่ช่วงนี้เขา react อยู่แล้ว
ดูได้
ดูได้
แต่ สโลแกนเหมือนเดิม
ว่า
วิเคราะห์หนักไปที่ ATHCHANNEL ดูไวไปที่ iPod TV ส่วนเราไม่ก็เขานอนมาช้าค่ะสวัสดีค่ะ เพราะทำหลายอย่างเยอะมาก
เออทำหลายอย่างเงินมันเยอะงานมันเยอะ
แต่ว่ายังไม่เลิกเรียนเหมือนกัน
ถามนิวสิวัตรดีกว่าเปล่า
ว่างเหรอตอนนี้
ดู
เราถามอะไรอะเธอถามอะไร
ก็จะถามว่ามีกี่ตอน
อ๋ออ๋อถ้าโทรไลน์ถาม
ใช่
<laughs> ด้วย
ไม่เราต้องโทรเลยโทรได้หรือเปล่า
อย่าซีโทรเหมือนกันนะไม่ได้โทรอยู่ที่โทร
โทรเลยฮัลโหลพี่นิวครับ
ฮัลโหลครับ ครับผม
เพราะรักนำทางนี่กี่ตอนนะพี่นิว
16ครับ
16คือสอง part one 16เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ตอนนี้
นี่อยู่กับคิม
เม้นก่อนเขานอนนะคะตอนนี้แบบกำลังดูตัวอย่างรีแอคสองช่องเลย
อ่า เลิศเลิศอ่ะ
เออเลิศเลิศ
งงปะงงปะ
คือ part แรกมี16ตอน
อ่าโอเค
ก็เป็นสองคู่แรกเป็นหลัก
เออดูตัวอย่าง
อืม
สองเรื่องแรกก็คือสองเรื่องแรก
แล้ว ดูตัวอย่างเรา love มากชอบมากอยากโดนจีบอยากโดนตามจีบ
เป็นไงบ้าง
เขินอ่ะ
อ๋ออยากโดนอีเตอร์จีบเหรอ
ไว
อุ้ย
<laughs> เป็นอยากเป็นอีเตอร์
คิมเขาบอกว่าไม่ดราม่าใช่ไหม
ไม่ดราม่าเนาะ
ไม่ดราม่าไม่ดราม่า
ไม่ดราม่าไม่ดราม่า
ไม่ดราม่าก็รอดูกันได้พ่วงกับ
comedy เลย
confirm เรียบร้อย
ร่วมกับ confirm
เจอกันค่ะพี่นิวอ่ะ
อ่า
confirm แล้ว
confirm ละว่า
16 ตอน
16ตอนก็คือคู่ละ8ตอนงั้นแสดงว่าอีกนั้นก็16เหมือนกัน32 ตอน
ก็เต็มอิ่มแล้วเอาจริง8ถึง16 ตอนก็คือได้เห็นทั้งสองคู่แล้วก็ได้เห็นทั้งสี่คู่แบบ
16นี่เท่า VI นะยาวๆอยู่นะ4 เดือนแบบอิ่มๆเอ้า
ยาว เว้นก่อนอย่างเรียนไม่จบเลยนะ บอกแล้ว มาช้า <laughs> แต่มานะ
อ๋อมาช้า อย่ามา
แต่ว่า แต่ทยอยดูอยู่อะไรเงี้ย
โอเค
happy ก็จบ
happy ก็จบ
จบนะคะ
คือมาช้าแต่คือไปรีแอคเลยกับเสียปีเรียบร้อยหมดแล้วนะเราคงรายการ
ใช่
โอเคครับอ่ะประมาณนี้ครับกับ fourever you เพราะรักนำทางครับ ติดตาม EP 1 เริ่ม 3 ตุลาคมนะฮะ GMM 25 ย้อนหลัง VTV โอเค ไปครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ขอฝากไว้ด้วยช่อง ATH Channel แล้วก็เม้นก่อนเข้านอนนะครับติดตามได้นะครับเพราะถ้าอยากจะดูแบบวิเคราะห์มาดูช่องพี่แฮมนะครับผม
ใช่
ดูเร็วไปดูไอปอนจริงๆพี่ก็เร็วเหมือนกันนะ อาจจะดี
อืม
ไอปอนชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าอยากจะดูแบบสนุกสนุกดู เชิญเม้นก่อนเข้านอนได้ฮะ
วงเล็บมาช้านิดนึงแต่มานะ <laughs> สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณครับ